ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผม พ่อยอดวร 99 ก็จะเล่าเรื่องนิทานชาดก พระเจ้า500ชาติให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นคติให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้แก่ผมผู้จัดทำวันนี้ก็จะเล่าในเรื่องฤๅษีอระกะศาสดา ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ สาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้า500ชาติในเรื่องฤๅษีอระกะศาสดา คนบนโลกนี้ต่างเลือกเกิดไม่ได้ เกิดมาด้วยชนชั้นที่แตกต่างกันไปหลายระดับ หลายอาชีพ หากแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเลือกได้ คือ การเลือกที่จะกระทำไม่ว่าจะเกิดมาต่ำต้อยด้อยค่าเพียงใด แต่ถ้าสิ่งที่เราเลือกทำนั้น มันคือความดี แน่นอน ว่าสิ่งที่ท่านจะได้รับและได้ตอบกลับมา ก็จะเป็นสิ่งที่ดี และเป็นความสุขแก่ตัวท่านเองอย่างแน่นอน เรื่องนี้มาในโลทกะชาดก ทุกกนิบาต เมื่อครั้งอดีตกาลก่อนโน้นมีฤาษีตนหนึ่งมีชื่อว่าอระกะศาสดา ได้เจริญเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา อยู่ในป่าหิมพานต์ฤาษีตนนี้มีบริวารที่ต่างเคารพนับถือท่านเป็นอันมาก และท่านเองก็ได้คอยสั่งสอนบริวารของท่านอยู่เสมอๆให้มีจิตเมตตาแก่สัตว์ทั้งหลาย โดยส่วนหน้าว่า ผู้ใดอนุเคราะห์โลกทั้งปวง ด้วยจิตเมตตาทั่วไป ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และทางขวาง จิตอันประกอบด้วยเมตตา อันหาประมาณมิได้ เป็นอันว่าบุคคลนั้นได้ทำให้เกิดขึ้นแล้วอย่างเต็มที่ สิ่งใดที่ทำแต่พอประมาณ สิ่งนั้นจะได้เหลืออยู่ในจิตของผู้นั้นหามิได้ คือผู้นั้นได้ทำสิ่งที่ควรทำด้วยเมตตาให้เต็มบริบูรณ์ดังนี้แล้ว ฤๅษีอระกะศาสดานั้น ได้เจริญญาณปฏิบัติดีอยู่ตนตลอดอายุไข แล้วไปเกิดในพรหมโลกถึง7สังวัตกัป เมื่อมาชาติสุดท้ายหมู่ฤาษีก็ได้มาเกิดเป็นพุทธบริษัท ส่วนฤๅษีอระกะศาสดานั้น เนื่องด้วยมันบำเพ็ญเพียรภาวนา และได้ทำการอันเป็นการสั่งสอนให้ผู้อื่นกระทำแต่ความดี ก็ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า นิทานเรื่องนี้จึงมาในคำว่า ผู้ที่มีจิตใจดี ประพฤติและการกระทำแต่ความดี ย่อมได้รับผลแห่งกรรมดี ดังพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ในชาติที่เป็นฤๅษีอระกะศาสดา ได้ทรงเจริญพรหมวิหารสี่ยิ่งกว่าคุณธรรมอย่างอื่น บัดนี้ก็จะขอยุติในการเล่าเรื่องนิทานชาดกพระเจ้า500ชาติไปแต่เพียงเท่านี้ และหวังว่าคงจะเป็นคติเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากภยันอันตรายโรคภัยไข้โควิดทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับ สาธุ สาธุ